ตอนกินนี่สมัยนั้นมันไปทำงาน มัน พอได้ขึ้นเป็น ลูกพี่หรือหัวหน้าแบบนี้มันลูกน้องมันเยอะ เย็นๆเราก็เลาะดูถามทักทายกินข้าวกับอะไรในเคมแถวๆว่า คนงานเขาไอ้เพื่อนฝูงเด็กพวกนี้เขาก็ เอาเขาให้ลูกพี่หน่อยเนี่ยเอากึบหนึ่งลูกพี่ไปมาเอากึบ เหมือนกับติดก็ว่าได้ นี่นี่ถ้าคนกินเหล้านะ พอกลับมาเอาติดมามาบ้านถ้าไม่ได้ทำงานมาอยู่บ้านมันหงุดหงิดเช้าก็ต้องไปโกงแล้ว โกงไปมามันโกงหลายโกงไปมาข้าวปลาไม่กินนะในชีวิตผม อายุมากแล้วทีนี้เรารู้ตัวแล้วว่าเราเรากินไปปุ๊บนี่เราก็ไม่มีงานทำด้วย ก็เลยมาตั้งใจ หยุด หยุด ไปมามันก็ร่างกายเราก็ดีขึ้นแล้วก็มันแข็งแรงอ่ะ ตอนกินนี่คิดว่ามันลำบากมากมันมาคิดทีหลังตอนไม่กินอ่ะ ไอ้กินเหล้าแล้วต้องไปซื้อกับซื้ออะไรทำอะไรต่ออะไรมาให้เพื่อนฝูงกินเสร็จแล้วเพื่อนฝูงเขากลับบ้านนะทีนี้ลำบากลูกเมียเรานะถ้วยจานอะไรสาระทัพเพเนี่ยของของเราแก้วเราถ้วยเราจานลูกเมียเราเขา เขาต้องมาล้างใช่ไหมนี่ อ้าวเขาก็ต้องพูดไม่ดีแล้วทีนี้ใช่ไหม เขาก็ต้องด่าเขาว่าอะไรหน่อย ทรมานมากเลยเพราะว่าผมกินแล้วข้าวไม่กิน ไม่สบายผมถึงไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล สองครั้งนะ โรงพยาบาลคนเมาเหล้ากินเหล้าข้าวไม่กินเข้าไปปุ๊บนี่เขามัดแขนมัดขานะเพราะว่าเขาฉีดยาให้หลับ ตื่นมามันจะหลอนมันจะดิ้นไงอยากกลับบ้านเขาต้องมัดแขนมัดขา ผมบอกโอ้มัน ไม่ได้แล้วแบบนี้ มันทรมานตัวเองแล้วก็อายพยาบาลเขาด้วยเขาบอกลุงไม่สงสารตัวเองเรื่องไงมากิน
พ่อสาร ก็เป็น ชายชราที่มีพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์ยาวนานมาก เป้าหมายหลักของเราเหมือนกันที่จะแบบให้ทำยังไงให้พ่อเขา ลดแล้วก็เลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงให้สำเร็จ ถามว่าโอกาสของคนสูงวัยอ่ะที่จะแบบมาเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ณวันนี้เนี่ยมันดีมากน้อยขนาดไหนหรือมันมีห้วงเวลาที่เหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเพราะว่าอวัยวะร่างกายของคนแต่ละคนมันถูกออกแบบมาให้มีห้วงห้วงเวลาของการใช้ชีวิตเพราะนั้นแล้วถ้าเราใช้เวลาช่วงหนึ่งไปอยู่กับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอย่างกรณีของพ่อสานี่ต้องยอมรับว่าดื่มมาค่อนข้างนานมาก เราก็เพิ่งมามาเพิ่งมาหยุดได้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจ็บป่วย ยังไม่ได้มีภาวะ เราจะต้องดูแลและส่งเสริมให้มาก เนื่องจากว่า เมื่ออายุสูงขึ้น อายุมากขึ้นแล้วทำยังไงจะให้ฟื้นฟูร่างกายที่อยู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเป็นเวลานาน บางอย่างที่เป็นเรื่องของอาหารที่จำเป็นที่จะต้อง บริโภค ยาเสริมวิตามิน ยาวิตามิน หลายๆอย่างที่จะต้องฟื้นฟูเรื่องของ ระบบประสาทที่มันถูกทำลายจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเป็นเวลานานเนี่ย มันจะต้องเข้ามาช่วย แต่ สิ่งหนึ่งที่เราจะจะบอกได้คือว่า ถ้าเราสามารถที่จะเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ก่อนที่เราจะสูงวัย เลิกได้ก่อนที่เราจะอายุ ห้าสิบ ปีหรือ ห้าสิบห้า ปี โอกาสที่เราจะมีสุขภาพดีมันก็จะยาวนานมากขึ้น เราอยากให้ ชีวิตของพ่อสารเนี่ยเป็นเป็นบทเรียนในการที่จะใช้ชีวิตของคนอื่นต่อไปว่า ถ้าเราเลิกได้ก่อนที่เราจะสูงวัย โอกาสของการทำงาน มีเงินเก็บ มี เป้าหมายในการใช้ชีวิต มีความสุข ใช้ชีวิตให้มันมีคุณภาพ เลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ ลดปัจจัยเสี่ยงได้ เราก็จะมีแรงมีพลังในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ที่มีประโยชน์กับตนเอง กับครอบครัว กับชุมชน กับสังคมมากยิ่งขึ้น